สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง ประโยคสามัญและส่วนประกอบของประโยคนะคะ ประโยคก็คือคำหรือกลุ่มคำที่นำมาเรียงกัน มีความหมายครบถ้วนสมบูรณ์นั่นเองนะคะ สามารถสื่อความได้ว่าใครทำอะไร คิดอย่างไร รู้สึกอย่างไร หรือมีสภาพอย่างไรนะคะ ประโยคแบ่งตามโครงสร้างได้สามชนิดคือ หนึ่ง ประโยคสามัญหรือประโยคพื้นฐานนะคะ ประโยคซ้อนและประโยครวมนะคะ ประโยคสามัญหรือประโยคพื้นฐานประกอบด้วยส่วนสำคัญสองส่วนคือ ประธานและภาคแสดงนะคะ ประธานประกอบด้วยคำนามหรือคำสรรพนามนั่นเอง ส่วนภาคแสดงประกอบด้วยคำกริยาสองชนิดได้แก่ กริยาอกรรม หมายความว่าเป็นกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมนะคะ และกริยาสกรรมเป็นกริยาที่ต้องมีกรรมมารองรับนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ
ประโยคสามัญ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง ประโยคและส่วนประกอบของประโยคกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ประโยค คือคำหรือกลุ่มคำที่นำมาเรียงกันมีความหมายครบถ้วนสมบูรณ์ สามารถสื่อความได้ว่า ใครทำอะไร คิดอย่างไร รู้สึกอย่างไร หรือมีสภาพอย่างไร ประโยคโดยทั่วไปประกอบด้วยส่วนสำคัญสองส่วน ดังนี้ ภาคประธานและภาคแสดง ภาคประธานประกอบด้วย นามหรือสรรพนาม ภาคแสดงประกอบด้วย กริยาค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ กิ่งยิ้มแย้ม คำว่ากิ่งเป็นประธาน ยิ้มแย้มเป็นกริยา กล้าวขยัน คำว่ากล้าวเป็นประธาน ขยันเป็นกริยา พ่อนอน คำว่าพ่อเป็นประธาน นอนเป็นกริยา ฉันวิ่ง คำว่าฉันเป็นประธาน วิ่งเป็นกริยา น้องอาย คำว่าน้องเป็นประธาน อายเป็นกริยา นักเรียนคะ ประโยคข้างต้นนี้ประกอบด้วยคำนามหรือสรรพนามทำหน้าที่เป็นประธาน และคำกริยาทำหน้าที่ภาคแสดง นักเรียนสังเกตประโยคต่อไปนี้กันนะคะ นกตัวเล็กๆกระโดดไปมา ภาคประธานมีคำว่านกเป็นคำนาม ตัวเล็กๆเป็นส่วนขยาย ภาคแสดงมีคำว่ากระโดดเป็นคำกริยา ไปมาเป็นส่วนขยาย รถบรรทุกแล่นเร็วมาก ภาคประธานมีคำว่ารถบรรทุกเป็นคำนาม คันนั้นเป็นส่วนขยาย ภาคแสดงมีคำว่าแล่นเป็นคำกริยา เร็วมากเป็นส่วนขยาย น้องของฉันหัวเราะอย่างสนุกสนาน ภาคประธานมีคำว่าน้องเป็นคำนาม ของฉันเป็นส่วนขยาย ภาคแสดงมีคำว่าหัวเราะเป็นคำกริยา อย่างสนุกสนานเป็นส่วนขยาย เขาคนนั้นหลับสนิท ภาคประธานมีคำว่าเขาเป็นคำสรรพนาม คนนั้นเป็นส่วนขยาย ภาคแสดงมีคำว่าหลับเป็นคำกริยา สนิทเป็นส่วนขยาย ผมเสียใจเหลือเกิน ภาคประธานมีคำว่าผมเป็นคำสรรพนาม ภาคแสดงมีคำว่าเสียใจเป็นคำกริยา เหลือเกินเป็นส่วน นักเรียนคะ ประโยคข้างต้นนี้มีส่วนขยายคำนามหรือคำสรรพนาม และส่วนขยายคำกริยาเพิ่มขึ้น นักเรียนคะ ตอนนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องประโยคกันมาพอสมควรแล้ว เราลองมาเล่นเกมสนุกๆ เพื่อเป็นการทบทวนกันดีกว่าค่ะ
เยี่ยมไปเลยครับ เยี่ยมไปเลยครับ ใช่แล้วครับ เยี่ยมไปเลยครับ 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 เก่งมากครับ ใช่แล้วครับ เก่งมากครับ เก่งมากครับ ถูกต้องครับ ใช่แล้วครับ ถูกต้องครับ ใช่แล้วครับ เก่งมากครับ ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ เยี่ยมไปเลยครับ ใช่แล้วครับ เก่งมากครับ เก่งมากครับ
นักเรียนคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคที่มีคำนาม หรือคำสรรพนามอยู่ข้างหลังคำกริยาทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยค และอาจมีส่วนขยายคำนาม หรือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมกันดีกว่านะคะ เริ่มจาก จอยขอบคุณพี่วินมาก ภาคประธานมีคำว่าจอยเป็นคำนาม ภาคแสดงมีคำว่าขอบคุณเป็นคำกริยา มากเป็นส่วนขยาย พี่วินเป็นกรรม ครอบครัวของฉันมีรถกระบะกลางเก่ากลางใหม่ ภาคประธานมีคำว่าครอบครัวเป็นคำนาม ของฉันเป็นส่วนขยาย ภาคแสดงมีคำว่ามีเป็นคำกริยา รถกระบะเป็นกรรม กลางเก่ากลางใหม่เป็นส่วนขยายกรรม เพื่อนของพี่ทำโครงงานนิทานไทยเรื่องมโนรา ภาคประธานมีคำว่าเพื่อนเป็นสรรพนาม ของพี่เป็นส่วนขยาย ภาคแสดงมีคำว่าทำเป็นคำกริยา โครงงานนิทานไทยเป็นกรรม เรื่องมโนราเป็นส่วนขยายกรรม ลูกๆของเรากำลังปลูกต้นไม้พันธุ์ใหม่อย่างสนุกสนาน ภาคประธานมีคำว่าลูกๆเป็นคำนาม ของเราเป็นส่วนขยาย ภาคแสดงมีคำว่ากำลังปลูกเป็นคำกริยา อย่างสนุกสนานเป็นส่วนขยาย ต้นไม้เป็นกรรม พันธุ์ใหม่เป็นส่วนขยายกรรม เด็กนั่นทิ้งขยะถุงนั้นเมื่อเช้า ภาคประธานมีคำว่าเด็กเป็นคำนาม นั่นเป็นส่วนขยาย ภาคแสดงมีคำว่าทิ้งเป็นคำกริยา เมื่อเช้าเป็นส่วนขยาย ขยะเป็นกรรม ถุงนั้นเป็นส่วนขยาย เห็นไหมคะนักเรียนว่าประโยคข้างต้นนี้มีคำนามหรือคำสรรพนามอยู่ข้างหลังคำกริยาทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยค และอาจมีส่วนขยายคำนามหรือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมด้วย เมื่อนักเรียนได้ทำกิจกรรมที่ครูได้เตรียมมาฝากนักเรียนกันแล้ว ต่อไปครูจะให้นักเรียนร่วมกันคิดกับกิจกรรมร่วมด้วยช่วยคิดค่ะ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันเลยค่ะจงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ประโยคในข้อใด นักเรียนคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้กันไปในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับครูได้ใหม่ สวัสดีค่ะ